สวัสดีค่ะ รายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูผู้สอนครู Kanyanat Makpeng มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องงานช่างนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะมาศึกษาเรื่องกระบวนการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำงานนั้น เราควรจะปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ข้อ 1 เราจะต้องวางแผนการทำงานก่อนนะคะ และเมื่อเราวางแผนการทำงานเสร็จแล้ว 2 เราก็ต้องปฏิบัติตามแผน เมื่อเราปฏิบัติตามแผนเสร็จแล้ว และ 3 เราก็ต้องประเมินผลการทำงานนะคะ ไปดูรายละเอียดของแต่ละกระบวนการกันค่ะ ในส่วนของข้อ 1 นะคะ การวางแผนการทำงาน นั่นคือเราจะต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราจะทำอะไร เช่น เราจะประกอบ เช่น ประกอบพัดลม ประกอบโคมไฟ เป็นต้นนะคะ หรือเราจะติดตั้ง อาจจะติดตั้งตู้ หรือชั้นวางของก็ได้ หรือเราจะซ่อมแซม อาจจะซ่อมแซมประตู หน้าต่าง เก้าอี้ หรือซ่อมหลอดไฟนะคะ หรือเราจะบำรุงรักษา เช่น ล้างแอร์ ล้างพัดลมก็ใช่ หรือเราจะเช็ดทำความสะอาดเตารีดก็ได้นะคะ และการผลิต เราอาจจะวางแผนการผลิต เช่น เราจะผลิตกระถางใส่ต้นไม้จากขวดพลาสติก หรือประดิษฐ์ของใช้อื่นๆในบ้านก็ได้นะคะ เมื่อเรากำหนดเป้าหมายการทำงานแล้วนะคะ ข้อ 2 ในการวางแผนการทำงานก็คือเราจะต้องกำหนดวิธีการทำงาน แล้วก็กำหนดเครื่องมือด้วยนะคะ เช่น เราจะซ่อมประตู ใช่ไหมคะ ซ่อมประตูอาจจะต้องใช้น้ำมัน น้ำมันจากอาจจะให้ประตูไม่ฝืด ประตูไม่มีเสียงดัง หรือน็อตหรือส่วนใดของประตูหลุดออกมา เราก็ต้องกำหนดเครื่องมือนะคะ เช่นกำหนดต้องมีไขควง มีน็อต มีสกรูไร เป็นต้นนะคะ หรือเราจะซ่อมแซม ก๊อกน้ำ ท่อน้ำนะคะ เราก็ต้องกำหนดวิธีการ เราจะทำอย่างไร หรือใช้เครื่องมืออะไรบ้าง เพื่อเราจะได้เตรียมเครื่องมือนั้นได้ถูกนะคะ อาจจะกำหนดเวลาทำงานด้วยก็ได้นะคะ มาดูในข้อที่2ค่ะ เมื่อเราได้วางแผนการทำงานแล้ว 2 ก็คือเราจะต้องปฏิบัติตามแผนนั่นเองนะคะ โดยปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ อาจจะลงมือซ่อม พัดลม ทำความสะอาดแอร์ หรือติดตั้งโคมไฟนะคะ หรือซ่อมเก้าอี้นะคะ หรือซ่อมท่อระบายน้ำ หรือซ่อมก๊อกน้ำ หรืออาจจะซ่อมหลอดไฟก็ปฏิบัติตามแผนได้เลย อย่าลืมนะคะ จะต้องปฏิบัติตามแผนด้วยความระมัดระวังนะคะ และควรจะศึกษาวิธีการซ่อมนั้นก่อนด้วยนะคะ ควรจะศึกษายังไง เช่น ศึกษาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ จากคู่มือก็ได้นะคะ หรือวิธีการต่างๆ หรืออาจจะสอบถามผู้รู้ก็ได้ ว่าเขาเคยซ่อมมาแล้วซ่อมอย่างไรบ้างนะคะ ต้องศึกษาข้อมูลก่อนและอย่าลืมความระมัดระวังด้วยนะคะ ในส่วนของข้อ3ค่ะ เมื่อเราซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้หรือปฏิบัติงานเสร็จนะคะ เราก็ต้องประเมินผลการทำงาน นั่นคือเป็นการตรวจสอบว่างานที่เราทำนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยหรือไม่ หรือมีข้อบกพร่องหรือไม่นะคะ และถ้าไม่เรียบร้อยนะคะ หรือมีข้อบกพร่อง เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น อาจจะต้องซ่อมแซมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือเปลี่ยนวิธีการซ่อม เช่นค่ะ เช่น เราจะซ่อมเก้าอี้นะคะ เราจะซ่อมเก้าอี้ เมื่อซ่อมเสร็จแล้วเราต้องทดลองก่อนนะคะ ว่ามันใช้ได้เรียบร้อยหรือไม่ใช้ได้จริงหรือไม่ อุปกรณ์ที่ซ่อมมีอะไร ไม่เรียบร้อยไหม อาจจะมีตะปูโผล่ออกมา เราก็ยังใช้งานไม่ได้นะคะ เราก็ต้องปรับปรุงวิธีการทำงานให้ดีขึ้นนะคะ หรือไปแก้ไขการซ่อมแซมนั้นให้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้นักเรียนนะคะ ลองศึกษาวิธีการซ่อมแซมแบบง่ายๆ หรือช่วยผู้ปกครองในการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านกันนะคะ เพื่อนๆเคยซ่อมอะไรบ้างไหมคะ เคยช่วยผู้ปกครองซ่อมอะไรบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมนำกระบวนการไปใช้ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ